สวัสดีครับ ผมชื่อวัฒนา วังปลาทอง ครับชื่อเล่นชื่อวันนะครับ KU67 SS5 นะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่กับ Virgin Active Thailand นะครับ ตำแหน่ง Exercise Experience Manager นะครับ
A few moments later.
ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าใน 1 วันของผมกับ Virgin Active Thailand เนี่ย ผมทำอะไรบ้างนะครับ ครับ 3 สิ่งแรกที่ผมเข้ามาถึงคลับและผมจะทำก่อนเลยก็คือ ข้อที่1นะครับ ผมต้องเดินตรวจสอบความเรียบร้อยของคลับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับ และความพร้อมของพนักงานที่จะเตรียมตัวให้บริการกับสมาชิกที่เข้ามาใช้บริการในวันนั้นนะครับ 2นะครับ ผมจะต้องมาตรวจสอบระบบต่างๆ ภายในคลับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงไฟแอร์นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะให้พนักงานได้ทำงานนะครับในวันนั้น 3นะครับ พนักงานทุกคนพร้อมเตรียมต้อนรับลูกค้าคนแรกที่เข้ามาใช้บริการของคลับในวันนั้นนะครับ ในส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็นช่วงสายๆหรือช่วงตอนกลางวันเนี่ย ผมก็จะมีการประชุมกับทีมผู้บริหาร เพื่อเอา planning ต่างๆเนี่ยมา brief กับน้องๆในทีม เพื่อให้เป็นการวางแผนในการทำงานในแต่ละวันหรือในสัปดาห์นั้นๆนะครับ ในส่วนที่3นะครับเป็นส่วนที่หลังจากที่ทำงาน part ที่ 1 กับ part ที่ 2 เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงเย็นแล้วครับ ถือว่าเป็นช่วง relax ของผมเลยนะครับ ก็เหมือนผมถูกบริษัทจ้างเข้ามาออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นช่วงที่ผมต้องดูแลตัวเอง ก็อาจจะมีการออกกำลังกายกับน้องๆในทีมบ้างเข้าพูดคุยออกกำลังกายเล่นกับสมาชิกที่อยู่บน gym floor บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่า relax แล้วก็ happy มากๆก่อนที่จะกลับบ้านนะครับณวันนี้นะครับผมประสบความสำเร็จแล้วขึ้นมาเป็นผู้บริหารของแผนก Fitness Trainer แต่อีกก้าวต่อไปผมก็ยังมองว่าตัวผมเองสามารถที่จะก้าวอีก step หนึ่งไปเป็น Club Manager ได้ในอนาคต หรือจะเป็น Master Trainer ของ Thailand ของ Virgin Active Thailand ก็ได้ครับ เลือกในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่รักหยุดพักได้นะครับ แต่อย่าล้มเลิกถ้าเรายังไปไม่ถึงฝันที่ตั้งไว้ครับ